ความอ่อนน้อมถ่อมตนแบบผ้าขี้ริ้วห่อทอง หากชีวิตมนุษย์เปรียบเสมือนการเดินทางไกลบนเส้นทางที่ไม่มีใครรู้ปลายทางที่แน่นอน ความอ่อนน้อมถ่อมตนก็คือกระเป๋าเบาๆใบหนึ่ง ที่ไม่เพียงแต่ไม่ถ่วงใจ แต่ยังช่วยให้เราก้าวเดินไปได้โดยไม่บาดเจ็บหนัก ความอ่อนน้อมถ่อมตนนั้นไม่ใช่การทำตัวต่ำต้อย แต่คือการรู้จักวางใจให้นิ่ม ให้เบา ให้อยู่ในที่ที่ไม่ต้องอวดอ้าง ไม่ต้องเปรียบเทียบ ไม่ต้องชนะใคร และไม่ต้องยืนยันอะไรให้โลกเห็น ผ้าขี้ริ้วห่อทองจึงไม่ใช่เพียงคำเปรียบเปรย แต่เป็นภาวะของใจที่วางแล้วจริงๆ มองเห็นคุณค่าของสิ่งที่อยู่ข้างใน โดยไม่ยึดติดกับเปลือกที่อยู่ด้านนอก ไม่หลงใหลในคำยกยอ และไม่พรั่นพรึงกับคำดูแคลน ใจ ที่เป็นผ้าขี้ริ้วห่อทองจึงไม่วางตนสูง และไม่ลดคุณค่าของตนให้ต่ำ มันเพียงรู้ว่าทองอยู่ข้างใน และเพียงพอที่จะเป็นผ้าธรรมดาที่ไม่ต้องประกาศคุณค่าของสิ่งที่ห่อหุ้มไว้ ในความเป็นจริงของชีวิต คนมากมายไม่ได้ทุกข์เพราะมีน้อย แต่ทุกข์เพราะต้องแสดงว่าตนมีมาก ทุกข์เพราะต้องรักษาภาพลักษณ์ของผู้รู้ ผู้ดี ผู้เก่ง ผู้ยิ่งใหญ่ ผู้สำเร็จ ผู้ไม่ผิด ผู้ไม่พลาด และผู้ควรได้รับการยกย่อง หากสังเกตให้ดี เราจะเห็นว่าภาระทั้งหมดนั้นมาจากการไม่รู้จักวาง ไม่รู้จักอยู่เฉยๆ อย่างธรรมดา ไม่ยอมปล่อยให้ความเงียบเรียบง่ายเผยความจริงของชีวิต บางคนรู้มาก แต่พูดน้อย บางคนทำได้มาก แต่ไม่ประกาศ บางคนเห็นทะลุทุกอย่าง แต่กลับเลือกวางตนไว้ต่ำกว่าที่เป็น เพราะเขาไม่ได้ต้องการการยอมรับจากใครเพื่อยืนยันว่าตัวเองมีคุณค่า หากเรามองให้ลึกกว่านั้น จะเห็นว่าเขาไม่ได้ปฏิเสธคุณค่า เพียงแต่เขาไม่หลงใหลกับภาพมายาที่โลกเรียกว่าความยิ่งใหญ่ การวางใจแบบนี้ไม่ใช่เรื่องง่าย เพราะมันต้องผ่านการสลายอัตตาลึกๆในใจ ต้องผ่านการยอมรับว่าเราไม่จำเป็นต้องเป็นคนที่ดีที่สุด ไม่จำเป็นต้องเป็นคนที่ถูกเสมอ ไม่จำเป็นต้องเหนือกว่าใคร ไม่ต้องให้ใครเข้าใจเราทุกอย่าง และไม่ต้องให้โลกทั้งใบชื่นชมกับสิ่งที่เราเป็น หัวใจที่อ่อนน้อมอย่างแท้จริงไม่ได้เกิดจากคำสอน แต่เกิดจากความเห็นความทุกข์ที่เกิดจากการยึดตัวตน ยึดภาพ ยึดความหมาย จนใจหนักอึ้ง และเมื่อถึงจุดที่แบกไม่ไหว ใจก็เริ่มวาง เริ่มเบา เริ่มยอมรับความจริงว่า เราไม่ใช่ศูนย์กลางของจักรวาล ไม่จำเป็นต้องเป็นคนสำคัญ ไม่จำเป็นต้องเด่น ไม่จำเป็นต้องเป็นแสงสว่างให้ใครเสมอ ใครที่เป็นผ้าขี้ริ้วห่อทอง จึงไม่ห่วงว่าจะถูกประเมินจากเปลือก ไม่กลัวว่าจะถูกเข้าใจผิด ไม่จำเป็นต้องประกาศว่าตนมีค่าหรือดีอย่างไร เขาเพียงใช้ชีวิตเงียบๆ ทำหน้าที่ของตนให้เต็มที่ รู้จักให้โดยไม่หวังผล รู้จักเงียบโดยไม่โกรธ รู้จักฟังโดยไม่ขัดขืน รู้จักยิ้มโดยไม่ต้องแสดง เขาไม่หลบหนีความเจ็บปวด แต่ไม่อวดแผล เขาไม่กลัวความผิดพลาด แต่ไม่โอ้อวดเมื่อสำเร็จ ในใจของเขาไม่มีอะไรต้องพิสูจน์ ไม่มีอะไรต้องแข่งขัน ไม่มีอะไรต้องเปรียบเทียบ เพราะเขาเห็นว่าการเปรียบเทียบคือบ่อเกิดของทุกข์ เห็นว่าความต้องการเหนือกว่าเป็นเพียงความหลงที่ใส่เสื้อผ้าสวยงาม เห็นว่าการอวดดีคือกับความกลัวที่ปลอมตัวมาว่าเป็นความมั่นใจ เห็นว่าความอยากให้คนเห็นค่าเป็นความกลัวลึกๆว่าตนไม่มีค่าเลย ผ้าขี้ริ้วห่อทองไม่ต้องเงางาม เพราะทองไม่เคยลดคุณค่าลงด้วยสิ่งที่ห่อหุ้ม และความอ่อนน้อมก็ไม่เคยลดคุณค่าของคนได้จริงๆ ตรงกันข้ามกลับทำให้เห็นว่าคนนั้นเข้าใจชีวิตจนไม่ต้องแสดง ไม่ต้องชูธง ไม่ต้องยืนสูง เขาไม่ใช่ผู้ไร้ค่า แต่คือผู้เข้าใจค่าที่แท้จริงจนไม่ต้องอวด เมื่อถึงลมหายใจสุดท้าย คนที่แบกภาพตนเองไว้ตลอดชีวิต จะพบว่ามันหนักเกินจะหายใจได้คล่อง ในขณะที่คนที่วางภาพ วางชื่อ วางเสียง วางความดี วางความสำเร็จ จะพบว่าลมหายใจสุดท้ายนั้นแผ่วเบาแต่เปี่ยมสุข ไม่ใช่เพราะชีวิตเขาไม่มีความผิดพลาด แต่เพราะเขาไม่เอาความผิดพลาดนั้นมาเป็นนิยามชีวิต ไม่ใช่เพราะเขาไม่เคยถูกดูถูก แต่เพราะเขาไม่ต้องใช้คำยกยอมาเยียวยา เมื่อใจอ่อนน้อมอย่างแท้จริง ใจนั้นจะไม่มีศัตรู ไม่ว่าโลกจะวุ่นวายเพียงใด ใจก็ยังสงบ ไม่ว่าใครจะว่าอะไร ใจก็ยังนิ่ง ไม่ว่าใครจะมองเห็นหรือมองข้าม ใจก็ยังมั่นคง เพราะคุณค่าที่แท้จริงไม่เคยต้องการสายตาผู้อื่นมายืนยัน ผ้าขี้ริ้วที่ห่อทองจึงไม่ใช่ความต่ำต้อย แต่คือภาวะที่พ้นจากกับดักของชื่อเสียง เกียรติยศ ความเด่น ความดีงามจากภายนอก พ้นจากการอวดรู้ พ้นจากการอวดธรรม พ้นจากการใช้ความดีสร้างความเหนือกว่าใคร ใจเช่นนั้นคือใจที่ได้พักจริงๆ คือใจที่รู้ว่าการอยู่ต่ำไม่ได้ทำให้เราเล็กลง แต่ทำให้เรามีพื้นที่กว้างขึ้น มีช่องว่างให้เรียนรู้ เข้าใจ และให้อภัย ทั้งต่อตนเองและผู้อื่น และเมื่อถึงที่สุดของการเดินทาง ใจที่อ่อนน้อมจนว่าง ใจที่วางจนเบา ใจที่ยอมรับทุกสิ่งโดยไม่แบกสิ่งใด นั่นคือใจที่พร้อมจะจากไปอย่างเป็นสุข พร้อมจะไม่กลับมาแบกอีก พร้อมจะละทิ้งภาพทั้งหมด และกลับคืนสู่ความจริงอันเงียบงาม ซึ่งไม่ต้องประกาศ ไม่ต้องยืนยัน ไม่ต้องมีชื่อเรียกใดเลย